สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ แล้วก็ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านนะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันนะคะ มายเลิฟ เจ เจ จะมาพูดถึงคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดถึงเกี่ยวกับการที่ มายเลิฟ เจ เจ รักและก็ห่วงใยสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วค่ะมีคอมเมนต์เข้ามาพูดนะคะว่า มายเลิฟ เจ เจ ก็คงจะไม่มี เอฟ ซี ลุงพลติดตาม เพราะ เอฟ ซี ลุงพลไม่ชอบการเมือง อันนี้ มายเลิฟ เจ เจ เข้าใจนะคะ และก็มีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งที่เข้ามาบอกว่า มายเลิฟ เจ เจ เอาสถาบันไปเปรียบกับนักการเมืองได้ไง อยากให้รู้นะคะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่ได้เปรียบสถาบันพระมหากษัตริย์ด้อยค่าลง หรือดูถูกเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ มายเลิฟ เจ เจ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหนือหัว เทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตลอด ทั้งชีวิตของ มายเลิฟ เจ เจ หากใครใช้ข้อมูลบิดเบือน ข้อมูลใส่ร้ายป้ายสีสถาบันพระมหากษัตริย์ มายเลิฟ เจ เจ จะออกมาปกป้อง อันนี้คือสัตย์จริงจากใจ มายเลิฟ เจ เจ นะคะ ถ้าอ่านคำเขียนหรืออะไรของ มายเลิฟ เจ เจ ไม่เข้าใจ ศึกษาเพิ่มได้นะ มีคำไหนไหม ที่ มายเลิฟ เจ เจ เขียนด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ มีแต่บอกให้คนไทยรู้รักสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ทำทุกอย่างเพื่อคนไทย ทั่วทุกภาคบนผืนแผ่นดินไทยนี้ สถาบันพระมหากษัตริย์ไปมาทุกที่ไม่ได้เว้นแม้แต่หนึ่งตารางวา สถาบันพระมหากษัตริย์ ช่วยเหลือคนไทยในยามทุกข์ลำบากภัยพิบัติต่างๆนานา มายเลิฟ เจ เจ ถึงชี้แจงไงว่าให้คนไทยมองเห็นถึงสิ่งที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทำให้คนไทยมาไม่รู้ไม่รู้ว่ากี่ยุคกี่สมัยแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยทำมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะ รัชกาลที่สิบในหลวงของเราทรงทำต่อเนื่องมาตลอด ตั้งแต่ท่านยังเป็นนะคะ ยังเยาว์วัยท่านก็ตามเสด็จ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรามาตลอด เป็นเงาติดกันน่ะนะคะ ไปไหนไปด้วยกันน่ะ แล้วท่านทำมาอย่างนี้มากมาย ทำไมคนที่เป็นคนไทย มายเลิฟเจเจถึงถามไปไง ถึงไม่มองเห็นในส่วนนี้ว่าท่านทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อคนไทย คิดดูไม่ว่านะคะ ในสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ที่ไปดูงานต่างประเทศ จดทุกอย่างที่มีประโยชน์ต่อประเทศไทย เอากลับเข้ามา มาออกนะ เขาเรียกออกโครงการต่างๆ เพื่อจะพัฒนาให้ประเทศไทยดีขึ้น เห็นไหมคะ ไอ้ดวงตะวันดวงที่สอง ท่านก็จดมา แล้วก็ขอให้ทางจีน เขาเรียกอะไร ช่วยแนะนำหรือนะคะ สอนให้ด้วยซ้ำไปว่าจะทำยังไงให้ประเทศไทยได้มีโครงการแบบนี้เกิดขึ้น หันไปดูบ้างนะ สถาบันพระมหากษัตริย์นะทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง แต่สำหรับนักการเมืองที่ มายเลิฟเจเจ พูดถึง อยู่เบื้องหลังเด็ก ยุยงเด็ก ออกไปทำผิดข้อกฎหมายที่มันมีมาตั้งนมนาน ออกไปทำผิดแล้ว โดนข้อหา เอาตำแหน่งหน้าที่ไปประกันออกมา ยุยงส่งเสริมไม่บอกว่าสิ่งที่ทำผิดข้อกฎหมาย แต่มีแต่บอกสิทธิเสรีภาพสามารถทำได้ แต่ไม่บอกว่าต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เพราะที่ออกไปละเมิดคือละเมิดกฎหมาย แม้แต่มหนึ่งหนึ่งสอง ออกไปทำผิดกฎหมาย ยังจะมาแก้หรือยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสอง เพื่อให้ตัวเองหลุดพ้น เนี่ยไงสิ่งที่ มายเลิฟเจเจ ออกมาพูด นักการเมืองเข้ามาและจากไป แต่สถาบันพระมหากษัตริย์จะยังคงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดไป คนไทยอยู่แบบผาสุกมาได้ทุกวันนี้ ก็เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ทำทุกอย่างเพื่อคนไทยไง ถึงออกมาชี้แจงไงว่า นักการเมืองหรือจะรักประชาชนเท่ากับสถาบันพระมหากษัตริย์ ท่านรักประชาชนของท่านทุกๆคนเท่าเทียมกันหมด ไม่เคยเลือกว่าใครเป็นใคร ไม่เคยเลือกว่าคุณนับถือศาสนาอะไร คุณนับถือศาสนาอะไร สารพัดศาสนาที่คุณนับถือ สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เคยก้าวล่วงก้าวก่าย รักทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติไหนศาสนาอะไร สถาบันพระมหากษัตริย์รักทุกคน แล้วคุณมองดูไหม นักการเมืองที่เข้ามายุยงให้คนไทยแตกแยกกันนะ ยุยงให้คนไทยเกลียดกันนะ ยุยงให้คนไทยเกลียดสถาบันพระมหากษัตริย์ออกมาโจมตีออกมาด่าออกมาให้ร้ายด้วยข้อมูลบิดเบือน คุณมองไม่เห็นหรือ หันกลับไปมองด้วยนะ ถ้ายังอ่านคอมเมนต์ที่ มายเลิฟเจ เจ เขียนไม่เข้าใจ ไม่ต้องพิมพ์เข้ามา การเขียนหรือพูดของคนเราบ่งบอก โซถึงเจตนาและความคิดของตัวเองเสมอ ความคิดของ มายเลิฟเจ เจ ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ รักสถาบันพระมหากษัตริย์ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหนือหัว เหมือนที่เรารักพ่อรักแม่ของเรา แล้ว พรรคที่ออกมายุยงให้คนเกลียดกันน่ะ ให้คนเกลียดสถาบัน นโยบายก็คือไม่เคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ เสรีภาพเท่าเทียมกัน ไม่ต้องไปเคารพใคร เรียกคุณเรียกฉันได้เลย พ่อแม่ก็ไม่ต้องเรียกว่าพ่อ ไม่ต้องเรียกว่าแม่ เอ่ยชื่อไปเลย เพราะคุณกับฉันเท่าเทียมกัน เคยฟังนโยบายเขาไหม หันไปฟังด้วยนะ แล้วนโยบายที่พูดถึงก็ กราบไหว้ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้ช่วยให้ประเทศเจริญรุ่งเรือง เห็นไหม นั่นก็คือบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาที่ฉันเคารพนับถือและปฏิบัติมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กๆ ว่านี่คือพระพุทธศาสนาที่ฉันเคารพนับถือ ไปไหนมาไหน ฉันท่อง ฉันไหว้ ฉันสวดมนต์ในพระพุทธศาสนา มีความอุ่นใจ มีความเชื่อมั่นว่าท่านจะปกปักรักษาคุ้มครอง ไปที่หนแห่งใดก็ปลอดภัย เจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานที่เราทำ ที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่คนกลุ่มนี้ ยัดเยียดให้คนไทยฝังหัวเด็กๆว่า ไม่มีอยู่จริง อย่าไปเชื่อ อย่าไปงมงาย ออกมาดูถูก ออกไปทำลายพระพุทธศาสนาเห็นเยอะแยะ แม้แต่คนที่เข้ามาอยู่กับลุงป้าเมื่อก่อน พอไม่ชอบใจลุงป้าออกไปแล้วทำไง นะคะ เข้าไปบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา ทำลายสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่เคารพ ในพระพุทธศาสนาหรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยเรานับถือ รวมถึง พญานาคที่เราเคารพนับถือด้วย และผลกรรมทำไงตามมาเห็นข่าวกันหรือยัง หันไปดูนะคะ ถ้ายังไม่เห็นก็หันไปดูข่าวคราว จะได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกใบนี้ ที่ มายเลิฟเจ เจ ออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะ นโยบายที่เอื้อต่างชาติให้เข้ามาแทรกแซงประเทศไทยของเรา ยุยงให้คนไทยเราแตกแยกไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อดึงคนเหล่านั้นเข้ามา ตั้งฐานทัพที่ประเทศไทยเพื่อคานกับประเทศอีกประเทศหนึ่ง อะไรจะเกิดขึ้นล่ะในประเทศไทย อนาคตข้างหน้าจะไม่พังเหมือนประเทศที่เขาอุดหนุนกันอยู่หรือ ที่เขาแทรกแซงกันอยู่หรือเห็นกี่ประเทศแล้วเก้าประเทศสิบประเทศแล้ว ประเทศตัวเองพังไปเพราะอะไร เพราะเชื่อคนที่หนุนหลังอยู่ไง เชื่อคนเชื่อประเทศที่แทรกแซงในประเทศตัวเองไง คนในประเทศกระจัดกระจายหนีตายออกจากประเทศตัวเอง หนีหัวซุกหัวซนไม่มีแผ่นดินเป็นของตัวเองอยู่ ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองอยู่ เพราะหลงคารมแล้วเชื่อ ให้คนอื่นมาแทรกแซงภายในประเทศตัวเองไง ข่าวข่าวก็เห็นมีเยอะแยะออก หลักฐานก็มีชัดเจนว่ามีเงินทุนต่างชาติเข้ามาให้คนไทยเด็กๆ ถูกโอนเงินให้เท่าไหร่ เพื่อออกไปทำกิจกรรมที่จะล้มล้างการปกครอง ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเราเนี่ย หัดไปดูข่าวด้วยนะ นะคะ ดูข่าวให้ครบก่อนจะมาคอมเมนต์อะไร ตัวตน มายเลิฟเจเจ บอกชัดเจน จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์หากมีใครพูดในทางให้ร้าย นักการเมือง มายเลิฟเจเจ ไม่ใส่ใจ แต่ใส่ใจนักการเมืองที่ย่ำยีสถาบันพระมหากษัตริย์ และจะออกมาพูดเมื่อคุณพูดข้อมูลเท็จข้อมูลบิดเบือน ข้อมูลใส่ร้าย เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญเท่าๆกับคนไทยทุกคน อยู่เหนือการเมือง แต่ท่านเคารพกฎหมายทุกข้อกฎหมายที่อยู่ในรัฐธรรมนูญ แต่มีคนบางกลุ่มออกไปละเมิดกฎหมายที่รัฐธรรมนูญกำหนดขึ้น ส่วนตัว มายเลิฟเจเจ เชื่อและมั่นใจ เอฟ ซี ลุงป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นคนดี มีความรัก มีความกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดของตัวเอง มีความรัก ความห่วงใย มีความปรารถนาดีให้กันและกัน เพราะสายของลุงป้าเป็นสายบุญสายธรรม ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในศีลในธรรม รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักบุญคุณ แล้ว มายเลิฟเจเจ ก็เชื่อว่า เอฟ ซี ลุงป้ารู้จักบุญคุณแผ่นดินเกิดของตัวเอง รู้จักรากเหง้าของตัวเอง รากเหง้าเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ บรรพบุรุษสถาบันพระมหากษัตริย์ บรรพบุรุษคนไทยเราทุกคน ที่กอบกู้ชาติบ้านเมืองมา เพื่อให้มีประเทศไทยได้ทุกวันนี้ เพราะ สถาบันพระมหากษัตริย์ และก็คนไทยเราทุกคน รักสามัคคีกันค่ะ อย่าให้ใครมาจูงเราไปได้ว่า ต้องทำตามที่เขาต้องการ โดยลืมไปว่าสิ่งที่เขาต้องการ คือ คิดล้มล้างยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสอง เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราล้วนๆ ไปย้อนดูและก็ฝากให้คิดด้วยนะคะ เรารักใครชอบใครได้ แต่ต้องรู้ว่าคนที่เรารักเราชอบ กำลังทำอะไรอยู่ นะคะ คลิปนี้ฝากให้คิดและฝากคนไทยทุกคนด้วยนะคะ รักบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง รักสามสถาบันหลักของชาติบ้านเมืองเรานี่แหละค่ะ ชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นรากเหง้าของคนไทยเรา ประเทศไทยเรามั่นคงได้ด้วยสามสถาบันหลักนี้นะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ